วิธีจัดการตัวเองในวันที่หมดไฟ เคยไหม ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากลุกจากที่นอน ไม่ใช่เพราะขี้เกียจแต่เพราะรู้สึกว่าไม่มีแรงไม่มีจุดหมาย ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าตัวเองยังอยากทำสิ่งเดิมอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่รู้สึกหมดไฟ ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว และไม่ใช่เรื่องผิดเลยที่เราจะมีวันที่รู้สึกแบบนั้น เพราะคนเราทุกคนมีวันที่รู้สึกว่าไม่ไหวเหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญคือในวันที่ไฟในใจดูเหมือนจะดับลง เราจะดูแลตัวเองยังไงให้กลับมามีพลังอีกครั้ง คลิปนี้ไม่ได้จะบอกให้คุณฝืนหรือฮึด แต่จะชวนคุณมาจัดการตัวเองด้วยวิธีที่อ่อนโยนมีเหตุผล และใช้ได้จริง เพื่อให้คุณค่อยๆฟื้นพลังกลับมาในแบบของตัวเอง ก่อนอื่นมาดูกันครับว่าคำว่าหมดไฟคืออะไร หมดไฟคือช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าเบื่อหน่าย และไม่มีแรงใจจะทำสิ่งที่เคยรักหรือเคยมีแรงบันดาลใจ มันอาจเกิดขึ้นช้าๆ หรือถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้เรารู้สึกไร้ค่า ไม่อยากลุกจากเตียง ไม่อยากคุยกับใคร แม้แต่กิจกรรมเล็กๆ อย่าง กินข้าว หรืออาบน้ำก็กลายเป็นเรื่องยาก หมดไฟไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือความล้าทางใจที่ลึก จนไม่อยากทำสิ่งเดิมอีกแล้ว สาเหตุของการหมดไฟมีหลายแบบ เช่น คาดหวังสูงทำงานหนัก หรือเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว คนที่ตั้งใจทุ่มเท หรือเป็น perfectionist มักเสี่ยงหมดไฟได้ง่าย โดยเฉพาะคนทำงานหนัก นักเรียนนักศึกษา หรือคนที่ดูเหมือนเข้มแข็ง ความหมดไฟอาจอยู่กับเราแค่ไม่กี่วัน หรือยาวนานเป็นเดือน ขึ้นอยู่กับว่าเราได้หยุดฟังตัวเอง หรือให้ตัวเองพักหรือยัง สิ่งสำคัญคือไม่ต้องรีบไม่ต้องฝืน และไม่ต้องกดดันตัวเองให้ดีขึ้นทันที บางครั้งแค่ยอมรับว่าวันนี้ เราเหนื่อยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้น การยอมรับช่วยให้เราไม่ต่อต้านความรู้สึกของตัวเอง และเมื่อนิ่งพอใจเราจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แม้ความหมดไฟจะดูเป็นเรื่องแย่แต่มันก็มีข้อดีซ่อนอยู่ เพราะมันบอกเราว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องหยุดและทบทวน ว่าจริงๆแล้วเรากำลังใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร บางทีมันคือเสียงเตือนจากใจ และร่างกายที่อยากให้เราดูแลตัวเองมากขึ้น และถ้าเราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ เราจะเข้าใจตัวเองลึกขึ้น และฟื้นกลับมาได้อย่างมั่นคง และเข้มแข็งกว่าเดิม เราทุกคนล้วนมีวันที่ใจรู้สึกยุ่งเหยิงว้าวุ่น หรือท่วมท้นไปด้วยอารมณ์ลบ สาเหตุของความรู้สึกเหล่านี้ อาจไม่ได้มาจากเรื่องใหญ่เสมอไป แต่มักเกิดจากความเครียดเล็กๆ ที่สะสมอยู่ในแต่ละวัน ทั้งจากสิ่งแวดล้อมการสื่อสาร ความคาดหวังหรือเสียงวิจารณ์ภายในใจ เมื่ออารมณ์เหล่านี้ไม่ได้รับการระบายหรือจัดการ มันจะสะสมกลายเป็นความตึงเครียด ความตึงเครียดที่สะสมอาจพัฒนาเป็นความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ และนำไปสู่ภาวะหมดไฟ ความรู้สึกแย่กับตัวเอง ทุกครั้งที่ผิดหวังจะรู้สึกล้มเหลว แม้แต่ปัญหาเล็กๆ ก็อาจรู้สึกเหมือนโลกกำลังพัง ซึ่งทั้งหมดนั้นไม่ใช่ความจริง แต่คือผลจากใจที่ไม่ได้รับการดูแล เมื่อพฤติกรรมแบบนี้เกิดซ้ำ มันจะสร้างวงจรที่บั่นทอนความมั่นใจ ทั้งที่จริงแล้วสิ่งที่เราขาดอาจไม่ใช่ความสามารถ แต่คือพื้นที่พักใจเล็กๆ ดังนั้นการยอมรับและเรียนรู้วิธีพาตัวเองก้าวผ่านความรู้สึกหมดไฟ จึงเป็นการเตรียมใจให้พร้อมรับมือกับปัญหาอย่างมีสติ คือการบอกตัวเองว่า แม้โลกจะวุ่นวายเรายังสร้างพื้นที่สงบให้ตัวเองได้ และนี่คือเทคนิคปลุกพลังตัวเอง ให้ฟื้นขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆ เป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้จริง หลักการนี้อาศัยความเข้าใจจากจิตวิทยาพฤติกรรมมนุษย์ และระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกาย ทั้งสามองค์ประกอบนี้มีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในช่วงที่รู้สึกเหนื่อยเบลอหมดไฟ หรือไร้แรงใจ วิธีที่ได้ผลไม่ใช่การฝืนฮึดสู้ ทันที แต่คือการ reset จิตใจเปิดทางให้ใจได้ฟื้นตัว จากนั้นค่อยเติมพลังจากภายในอย่างเป็นระบบ เมื่อทำเช่นนี้จะเกิดกระบวนการที่พลิกอารมณ์ และเปลี่ยนมุมมองได้ พร้อมสร้างแรงขับเคลื่อนในชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมภายในเวลาไม่นาน เทคนิคแรก Reset เริ่มจากการ reset ใจด้วยการหยุดทุกอย่างชั่วคราว เพื่อให้ใจได้หายใจก่อนถูกความคิดลบกลืน การหยุดคือจุดเริ่มต้นของการมีสติ และกลับมาอยู่กับตัวเอง เพียงหลับตาหายใจลึกๆ และอยู่กับลมหายใจไม่กี่นาที ก็เปลี่ยนระบบประสาทจากโหมดป้องกันสู่โหมดพักฟื้น เมื่อสมองเข้าสู่โหมดพักฟื้น จะสามารถใช้เหตุผล และคิดอย่างมีระบบได้อีกครั้ง Reset ใจคือการคืนจังหวะให้ใจ และทำให้เห็นสิ่งต่างๆ อย่างชัดเจน โดยไม่โดนความเครียดครอบงำ เมื่อใจเริ่มนิ่ง เราจึงเข้าสู่การ reframe หรือการมองปัญหาในมุมใหม่ จิตวิทยาระบุว่า วิธีที่เราตีความเหตุการณ์ส่งผลมากกว่าตัวเหตุการณ์เอง เพราะอารมณ์เกิดจากความคิดที่มีต่อสิ่งนั้น ไม่ใช่จากสิ่งนั้นโดยตรง Reframe ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการเลือกมองอย่างมีสติ เทคนิคนี้ช่วยลดความเครียด ผ่อนคลายอารมณ์ และคืนความรู้สึกควบคุมชีวิต แม้ในวันที่ทุกอย่างดูหนักเกินไป Reframe ก็ช่วยให้ใจเราเบาขึ้น Reframe ไม่ได้แปลว่าโลกต้องสดใส แต่คือการตั้งคำถามใหม่กับสิ่งเดิม มนุษย์ทุกข์เพราะความหมายที่เราสร้างให้เหตุการณ์ ไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ ในวันที่โลกหนักความคิดลบมักทำงานอัตโนมัติและรุนแรง ความคิดเหล่านี้เกิดจากประสบการณ์ในอดีต และความเชื่อที่ฝังลึก Reframe เข้ามาเพื่อให้มองภาพเดิมจากอีกมุม โดยไม่ตัดสินว่าความรู้สึกเราผิด การเปลี่ยนมุมมองไม่ใช่การคิดบวกแบบบังคับ แต่คือการตั้งคำถามใหม่อย่างมีสติ จากทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉัน เปลี่ยนเป็นสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉัน จากนี่คือความล้มเหลว เปลี่ยนเป็นนี่อาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ การ reframe ไม่ได้ลบความเจ็บ แต่ช่วยให้เราเห็นว่าเรายังมีพลังเลือกมุมมอง การฝึก reframe ต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ใช่แค่พูดให้รู้สึกดีแบบผิวเผิน หากเรายอมรับความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน เราจะเริ่มเห็นความหมายใหม่ในสิ่งเดิม การล้มเหลวไม่ได้แปลว่าเราห่วย และการหมดแรงไม่ได้แปลว่าเราไปต่อไม่ได้ ในเชิงจิตวิทยา reframe คล้ายกับ Cognitive Restructuring ที่ปรับความคิดให้สมดุล เทคนิคนี้ช่วยลดซึมเศร้า วิตกกังวล และความรู้สึกไร้ค่าได้อย่างจริงจัง เมื่อมุมมองเปลี่ยน สมองจะตอบสนองต่างออกไป ทำให้เกิดอารมณ์ที่เบาขึ้น ตัวอย่างเช่นเมื่อถูกปฏิเสธจากงานอาจมองว่านี่คือโอกาสพัฒนาตัวเอง หรือเมื่อจบความสัมพันธ์อาจมองว่า เป็นการเปิดทางสู่ความรักที่ดีกว่า ถ้ารู้สึกว่าชีวิตช้ากว่าคนอื่น Reframe ช่วยให้เห็นว่าเราไม่ได้แข่งกับใคร บางคนอาจสำเร็จเร็ว แต่เรากำลังเตรียมเส้นทางที่มั่นคงในแบบของเรา Reframe ไม่ได้เปลี่ยนโลกนอกแต่เปลี่ยนวิธีที่เรารู้สึกต่อโลก เมื่อภายในเปลี่ยน วิธีคิด การตอบสนอง และการเดินต่อ ก็จะเปลี่ยน การมองมุมใหม่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือแสงเล็กๆ ในวันที่มืดที่สุด และแสงเล็กๆ นี้เพียงพอที่จะเตือนเราว่า เรายังเดินต่อไปได้ในแบบของเราเอง ต่อมาคือการใช้ร่างกายกระตุ้นอารมณ์ทันทีด้วยการเคลื่อนไหว แสงธรรมชาติ อากาศ การยืดตัว หรือเปลี่ยนท่าทาง ล้วนส่งผลต่อระบบสมองโดยตรง การเคลื่อนไหวช่วยลดคอร์ติซอล และส่งสัญญาณว่าร่างกายยังมีพลัง ต่อจากนั้นใช้การหายใจมีจังหวะ เพื่อเสริมความมั่นคงทางอารมณ์ หายใจเข้าเต็มปอดกลั้นไว้ แล้วผ่อนออกช้าๆ เพื่อให้ระบบประสาทเข้าสู่ภาวะสมดุล การหายใจออกช้ากว่าหายใจเข้า เป็นการบอกให้ร่างกายผ่อนคลาย เมื่อจิตใจเริ่มสงบ ให้ใช้คำพูดในใจ ย้ำทิศทาง และให้กำลังใจตัวเอง สมองตอบสนองต่อคำพูดในใจ เหมือนตอบสนองต่อสิ่งภายนอก คำพูดดีๆ ช่วยกระตุ้นการหลั่งสารบวก เช่นโดพามีน และเซโรโทนิน ต่อมาคือ การทำสิ่งเล็กๆ ให้เสร็จหนึ่งอย่าง ทันที เพื่อเรียกความรู้สึกสำเร็จ การทำสิ่งเล็กๆสำเร็จ ช่วยกระตุ้นโดพามีนทำให้รู้สึกมีพลังใจ เมื่อรู้สึกควบคุมบางอย่างได้ พลังใจก็จะเริ่มกลับมา จากนั้นกระตุ้นอารมณ์ด้วยเสียง หรือจังหวะ เช่นเพลงที่ชอบหรือคลิปปลุกใจ เสียงมีผลต่อสมองผ่านระบบประสาทการได้ยิน ซึ่งเชื่อมโยงกับอารมณ์ เสียงที่เหมาะสมสามารถเปลี่ยนอารมณ์จากอ่อนล้า เป็นกระตือรือร้นได้ทันที ตัวอย่างเช่น คนที่ตื่นมาหมดแรง เริ่มจากหายใจลึก เปิดหน้าต่าง ล้างหน้า และเปิดเพลง เขาค่อยๆพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน และลงมือทำอาหารเช้าง่ายๆให้เสร็จ เมื่อได้ทำอะไรสำเร็จแม้เพียงเล็กน้อย เขารู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้น เทคนิคเหล่านี้ไม่ใช่แค่ใช้ตอนหมดพลัง แต่ใช้ได้ทุกวันเพื่อเสริมใจให้มั่น เราไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจากใคร เพราะพลังจริงๆอยู่ในตัวเราตลอดเวลา ขอให้เรารู้ไว้ว่าการหมดไฟไม่ใช่จุดจบ มันคือสัญญาณว่าไฟดวงนั้นเคยสว่างแรงแค่ไหน และมันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันแค่ซ่อนตัวอยู่ รอให้เราหยุด รอให้เราพัก รอให้เราเห็นมันอีกครั้ง ไม่ต้องเร่งตัวเอง ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่ค่อยๆฟื้นเหมือนต้นไม้ที่กลับมารับแสง เพราะไฟในใจจะไม่กลับมาเพราะใครปลุก แต่มันจะกลับมาเพราะเราเลือก ที่จะจุดมันใหม่อีกครั้ง และเชื่อเถอะว่า ไฟดวงที่ถูกจุดขึ้นจากมือของตัวเอง มันจะร้อนแรงและสว่างกว่าครั้งไหนๆที่เคยมีมาเสมอ ฟังถึงตรงนี้ เราอยากรู้ว่า ใครเคยรู้สึกหรือกำลังรู้สึกหมดไฟบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อย แล้วคุณใช้เทคนิคไหนจัดการกับจิตใจของตัวเองบ้างครับ สุดท้าย ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง The Power of Listening เพื่อรับเทคนิคการใช้ชีวิตดีๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์ ขอบคุณครับ